ฮกหลง อ่าเขาเรียกว่าพืชมงคลโบราณ มันมันมีมานานแล้วแต่ว่ายัง พอกระแสดังก็ มีราคาขึ้นมา ราคาไม่ตกฮกหลงเนี่ย คนก็ยังนิยมอยู่ เนี่ยถ้าลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้ฮกหลง สวยมาก เห็นไหม ถ้าถ้าถ้ายังไม่กัดสีก็จะเป็น สีเขียวอย่างนี้นะครับ พอพอเริ่มแก่เข้ามาก็ กัดสีออกมาก็จะเป็นนี้สีสวยมากฮกหลงก็ราคา ถ้าเป็นเบบีหน่อยก็สามร้อยห้าสิบ ถ้าอย่างนี้ก็ น่าถ้าเป็นกอ เป็นกอมีหัวก็ราคาหกเจ็ดร้อย ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ สวยมาก มีอีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้โอ้สวยมาก แต่ใบอื่นก็ยังไม่กัดสี นี่เขียว สวยไหม
ของว่ามันยังเหล็กอยู่พี่ด้า แต่ชา
คือคนที่เขาปลูกอ่ะเขาจะไม่ให้ค่อยไม่ค่อยให้แยกเพราะว่า พอแยกหน่อปุ๊บมันก็
ไม่ใช่
ต้นแม่มันก็ชะงัก
พอมันหนาวอ่ะมันจะข้าวหนาวมันจะออกชา
ก็ต้องปลูกให้มันแตกกอใหญ่ๆนะครับมันถึงจะสวย
มันเลยมันร้อนร้อนพี่นะ
เจ้าของเขาไม่ได้ต้องการขายนะครับ
ร้อนร้อนเอาเอาอ่ะมันจะชอบเอาเอา
ของเขาปลูกไว้เพื่อความสวยงาม
มันจะออบพี่นะ
ชอบในความสวยของเขา ครับ
มันจะไม่ชอบอากาศหนาวเย็น
นี่ สวยจัดอะนะเป็นสีชมพู
หมอปลาได้ก็สั่ง
นะครับ